EP0 ของเจนในวันนี้นะคะ จะมาว่าด้วยเรื่องของ การทำศัลยกรรมคางที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิต เชื่อเพื่อนมาตลอดชีวิตพังตลอด ถึงเวลาวันหนึ่งที่หน้าเราจะต้องแบบออกสื่อสาธารณชน ถ้าทุกคนมาพิมพ์ล้อเราว่าเป็นมะม่วงอย่างเงี้ยกูคงฆ่าตัวตายไปแล้วค่ะอีดอกเงินจัดงานศพมึงเอามะม่วงปักธูปมาให้กูด้วยนะ เชื่อเจนเหอะสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเชื่อเจนเหอะนะคะ อันนี้เป็น EP0 เป็น EP รายการ playlist แรกของช่อง JANISTAR Official ทุกคนคะคอนเซปต์ของรายการนี้เนี่ยจริงๆไม่มีอะไรเลย คือเจนแค่อยากจะมาแชร์ในสิ่งที่เจนชอบหรือว่าของส่วนตัวของเจน ของส่วนตัวของเจน ของส่วนตัวของเจน หรือว่าอะไรที่เจนชอบทำหรือมีอะไรที่เจนอยากแนะนำอยากบอกหรือว่าประสบการณ์ตรงจากเจนจะมาแชร์ในรายการนี้นะคะ ว่าเชื่อเจนเถอะ ใครไม่เชื่อก็ถูกต้องแล้ว <laughs> ไม่ใช่ EP0 ของเจนในวันนี้นะคะ จะมาว่าด้วยเรื่องของ การทำศัลยกรรมคางที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิต คือเรื่องนี้บอกตรงเลยว่าเป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เพราะว่าตัวเราเป็นคนที่มีคางอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่มันเป็นยุคมันเป็นเทรนด์เนาะเราก็อยากจะแบบว่าสวยตามเทรนด์มันจะมีอยู่ยุคนึงที่แบบทุกคนเขาจะฮิตแบบหน้าทรงสตรอเบอรี่อ่ะต้องมีคางแบบแหลมๆเป็นตัววีทุกวันนี้ยังวีอยู่เลยเพราะว่ามันทำผิดพลาดมาจากตอนแรก จริงๆคางจะแบบไม่เลยเหมือนเจนนี่แบล็คพิงค์เลย แบบคางสั้นๆแบบ เนี่ยก็อยากจะไปทำอยู่นะเดี๋ยวไม่ได้เข้าเรื่องก็คือว่าเรื่องราวอ่ะมันเกิดมาจากตอนนั้นน่ะเรากำลังจะวัยเข้ามหาลัยเราก็อยากจะทำสวยเนาะก็เริ่มจากการทำจมูกนั่นนู่นนี่หลายคนอาจจะเห็นเจนเล่าเรื่องศัลยกรรมในคลิปไปแล้วในเมื่อหน้ายังไม่อัปเดตประมาณ 4-5 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้จะกลับมาทำแบบจริงจังแล้วหมายถึงว่าทำหน้าแบบจริงจังคือจะถอดจมูกแล้วก็แบบเย็บคางเดี๋ยวหาเวลาว่างก่อนแต่ว่ามาฟังก่อนว่าเริ่มแรกเลยในการทำคางอะครั้งแรกเลยที่เป็นแบบหน้าทรงสตรอเบอรี่เนาะทุกคนเขาจะแบบคิดว่าแบบเอ้ยไปฉีดฟิลเลอร์สีอะไรเงี้ยด้วยความที่ตอนนั้นกำลังจะเข้ามหาลัยก็อยากสวยเนาะก็จะมีเพื่อนที่แบบรู้จักแบบทำคลินิกเป็นผู้ช่วยหมออะไรเงี้ยแบบมาทำสินั่นนู่นนี่คือเพื่อนคนนั้นคือก็หวังดีแล้วก็ดีกับเราแล้วตอนนั้นนะเขาก็คิดว่าแบบฟิลเลอร์ของเขามันคือของดีแต่ด้วยความที่ยุคนั้นแบบเทคโนโลยีหรือว่าผลิตภัณฑ์อะไรมันก็ยังไม่ได้อัปเดตใหม่ล่าสุดเป็นนวัตกรรมที่ฉีดแล้วสลายได้เลยก็คือถ้ายุคนั้นนะถ้าเรียกจริงๆฟิลเลอร์ที่เราฉีดเข้าไปมันคือซิลิโคนเหลวซึ่ง มันก็ในระหว่างตอนนั้นที่เจนฉีดไปประมาณ2รอบเองมั้งนั่นคือการแบบทำคางครั้งแรกที่แบบว่าเริ่มต้นของการทำศัลยกรรมเลยนะมันคือซิลิโคนเหลวพอฉีดเข้าไปปุ๊บมันเหมือนเกิดอาการแพ้เว้ยทุกคนตัวเจนอะเป็นสิวตลอดช่วงเวลา1 ปีอะคือสิวขึ้นตลอดเวลาเลยเว้ยก็คือต้องไปกดออกแล้วก็เป็นรอยแผลเพราะว่าด้วยความที่เราขาวปุ๊บพอเป็นรอยสิวปุ๊บมันแดงมากก็เสียตังค์ซ้ำแล้วซ้ำอีกในการแบบรักษาสิวอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแม่งพอเหอะว่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องที่ว่าทำไมถึงตัดสินใจทำคางการทำคางแบบว่ายัดซิลิโคนเข้าไปเลยอ่ะมันมีจุดเกิดเหตุก็คือแฟนเก่าเราอ่ะเขาชอบตำหนิเราว่าเธอเป็นอย่างนั้นสิเธอแบบทำแบบนี้สิเนี่ยผู้หญิงคนนี้สวยจังเลยมีคางนั่นนู่นนี่เริ่มพูดเริ่มตะล่อมตะล่อมเราก็เริ่มคิดมากแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมวะเราแบบสวยไม่พอหรอเราต้องดีกว่านี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยก็เริ่มแบบศึกษาแล้วต้องไปทำคางแล้วอะไรเงี้ยผู้ชายก็บอกว่าทำเถอะเธอแบบเธอแม่งคางทู่พูดแบบนี้เว้ยคำว่าคางทู่ก็คือทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นปมอ่ะคางเราสั้นหรอวะอะไรเงี้ยนี่ก็ฉีดฟิลเลอร์แล้วนะแต่แบบแม่งก็เป็นสิวตลอดเวลาหรือเขาไม่ชอบวะตอนนั้นรู้สึกว่าเสียศูนย์มากเราไม่รักตัวเองเลยทุกคนจำไว้เลยนะถ้าสมมุติว่ามีแฟนแล้วแฟนแบบอยากให้เราเป็นแบบคนอื่นเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับผู้หญิงคนอื่นอันนี้ก็คือต้องเลิกเนาะคือเขาไม่ได้มองเราค่ะเขาไม่ได้รักเราที่เราเป็นเราค่ะเขาชอบอีผู้หญิงคนอื่นค่ะคือเขาเห็นเราเป็นแค่ทางผ่านค่ะคบแล้วเดี๋ยวเขาก็ถ้าเจอคนใหม่สวยกว่าเขาก็ไปค่ะต้องเลิกนะคะอันนี้แบบไม่ได้เจ็บแค้นแต่ว่าขอบคุณนะคะที่เป็นครูที่เป็นประสบการณ์ที่ทำให้เจนรักตัวเองเราก็เลยรู้สึกว่าเป็นปมเนาะเราก็เลยตัดสินใจเข้าไปทำเลยแล้วเราก็หาว่าที่เนี่ยแหละดีอะไรเงี้ยก็ถามเพื่อนนั่นนู่นนี่เพื่อนบอกว่าที่นี่ดีจริงเชื่อเพื่อนอีกแล้วเชื่อเพื่อนมาตลอดชีวิตพังตลอดตั้งแต่ฟิลเลอร์คางแล้วทีนี้เราก็ไปทำคางเราก็ยัดซิลิโคนเข้าไปเลยตอนนั้นก็คือแบบพอดูกระจกเราก็แบบเฮ้ยเรามีคางแล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแบบออกไปถามแฟนเพราะว่าแฟนก็คือพาไปด้วยแฟนเป็นคนพาไปด้วยพากูไปทำคางอ่ะมึงอีเหี้ยอุ๊ยดูดเสียงด้วย คือแบบเฮ้ยมึงพาเราไปทำคางอ่ะคือคงแบบอยากให้กูแบบสวยมากอะไรเงี้ยเขาก็เฝ้าเราอยู่ข้างหน้าใช่ไหมแล้วทำแบบแป๊บเดียวเองเว้ยประมาณแบบว่าครึ่งชั่วโมงได้อะไรเงี้ยอีกแล้วอ่ะศัลยกรรมแบบเร็วๆอ่ะซึ่งแบบเราก็รู้สึกว่าหรือทุกคนเขาก็ทำแบบนี้ไม่แปลกเนาะก็ถามเพื่อนเพื่อนก็ทำคางเหมือนกันก็บอกมึงก็เวลาเนี้ยแหละประมาณเนี้ยแหละอะไรเงี้ยก็แค่ใส่ซิลิโคนหรือเปล่าวะแล้วก็ใส่ซิลิโคนแบบข้างในอย่างเงี้ย เห็นแล้วนะทุกคนซูมเอาเองแล้วกันนะก็จะเป็น feel นี้อะไรเงี้ยพอเราทำยัดซิลิโคนเข้าไปแล้วก็เดินออกมาแล้วแฟนก็บอกว่าเอ้ยก็ดีแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเขาบอกอันนี้คือยังบวมอยู่ใช่ไหมอะไรเงี้ยในใจเราตอนนั้นเราก็กลัวเว้ยว่าแบบเฮ้ยแล้วถ้ามันเป็นแบบนี้ตลอดไปอ่ะมันใหญ่มากเลยมันก็ยาวมากเลยอะไรเงี้ยเราก็เครียดแล้วเขาหมอก็จะพูดคำเดิมๆเลยตอนนี้มันยังบวมอยู่นะแบบต้องรอประมาณแบบ3 เดือนถึง6 เดือนมันถึงจะเข้าที่มันถึงจะรัดแกนเอาใช้คำนี้อีกแหละก็อดทนกับมันไปอะไรเงี้ยก็ประมาณเดือนนึงก็คือใหญ่มากนี่ขอแนะนำเลยสำหรับแบบคนที่ไปทำคางมาจริงๆเดือนแรกก็เห็นแล้วว่ามันเข้ากับหน้าเราหรือเปล่าแล้วก็มาผ่านไป6 เดือนก็ยังใหญ่อยู่และยาวอยู่ทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าแม่งไม่ใช่แล้วเว้ยแต่ตอนนั้นก็ไม่มีเวลาแบบไปเอาออกแล้วทีเนี้ยก็ไปถ่ายแบบครั้งแรกเลยที่แบบไปเริ่มถ่ายละครชื่อเรื่องว่าเมีย 2018 อันนี้จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนคางนะทุกคนใช้คำว่าเปลี่ยนเนาะไม่ได้ถอดออกคือตั้งใจจะไปเอาออกแบบเอาออกเลยไม่อยากมีคางยาวๆยื่นๆเป็นแม่มดเพราะว่าโดนล้อเจนใช้ชีวิตกับอีคางยาวอันนั้นอะมาประมาณ2 ปีได้มั้งทุกคนแล้วโดนล้อว่าแบบเอ้ยหิวเขียวเสวยอันนี้คือเพื่อนสนิทนะแบบแบบอบูริจี้มากคือรู้สึกแบบอีเฮียเป็นปมจริงๆแล้วพอถึงเวลาวันหนึ่งที่หน้าเราจะต้องแบบออกสื่อสาธารณชนแบบหลายคนจะต้องมาเห็นหน้าเราเราก็แบบรับไม่ได้ถ้าทุกคนมาพิมพ์ล้อเราว่าเป็นมะม่วงอย่างเงี้ยกูคงฆ่าตัวตายไปแล้วค่ะอีดอกวันจัดงานศพมึงเอามะม่วงปักธูปมาให้กูด้วยนะคือทีนี้พอเราไปถ่ายเมีย2018ถ้าทุกคนเห็นแบบว่า EP ที่อีพลอยใสอะรับบทเป็นพลอยใสพลอยใสใส่ชุดนักศึกษาออกมาอันนั้นยังเป็นคางเดิมอยู่ที่เป็นคางใหญ่ที่แบบทุกคนเรียกว่าอีเขียวเสวยทีนี้เปลี่ยนมาอีกฉากนึงฉากที่ออกมาคือใส่ชุดราตรีกับพี่ป้องใช่ไหมอันนั้นเปลี่ยนคางคือพีคมากแล้วเปลี่ยนอ่ะ1 อาทิตย์เองคือถ่ายเทปนี้ใช่ปะแล้วมีเวลาแค่1 อาทิตย์แล้วต้องถ่ายอีกเทปหนึ่งตอนนั้นไปตัดสินใจเปลี่ยนแล้วมึงบ้าหรือเปล่าหน้าไม่ continue ทำยังไงแต่ตอนนั้นก็คือไม่ไหวแล้วอยู่กับเขียวเสวยไม่ได้ก็เลยไปเปลี่ยนแล้วตอนที่เปลี่ยนก็บอกหมอคะหนูเอาออกเลยได้ไหมแบบร้อนใจมากว่าแบบต้องเอาออกเลยเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยหมอก็บอกว่าแบบไม่ได้ครับเพราะว่าเขาก็จับจับจับไว้เขาบอกว่าซิลิโคนคางมันค่อนข้างใหญ่และหนาทีนี้เขาก็เลยบอกว่าถ้าจะเอาออกเลยเนี่ยเนื้อคางมันจะแบบเป็นโพรงเป็นโพรงแบบเหมือนแบบเป็นอากาศแล้วมันก็จะห้อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นนะต้องหาคางหรือว่าซิลิโคนอันเล็กอะยึดเกาะเข้าไปอีกนี่ในใจก็คิดนะเหมือนเอาคางออกแค่ 5,000 แต่ถ้าเสริมคางด้วย 35,000 หรือมึงหลอกเอาตังค์กูเปล่าวะแต่เราก็ต้องเชื่อหมอเนาะหมอแนะนำขนาดนี้เราก็เชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็เสียไป 40,000 แล้วเขาก็เอามาให้ดูเนี่ยดูนะคางอันเดิมนะใหญ่มากเราก็ลืมตาในห้องผ่าตัดโอ้โหมึงใส่คางกูใหญ่ขนาดนี้เอาออกไปอ่ะดีแล้วแบบแม่มดเลยเว้ยทุกคนแล้วเขาก็เลยเหลาแบบซิลิโคนอันเล็กๆแบบเนี่ยหมอปรับให้นี่ก็พูดกับหมอแบบหนูขอเอาบางเท่าแผ่นกระดาษเลยนะคะหนูไม่อยากได้คางแล้วอะไรอย่างนี้เว้ยทุกคนหมอก็เลยแบบได้เดี๋ยวหมอจัดให้อะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็ยัดอีอันแท่งบางๆใส่เข้าไปในคางอะไรเงี้ยก็บอกว่าโอเคเนี่ยมันก็จะได้ไม่มีช่องโหว่แล้วก็ในระหว่างนั้นนะคือใช้เวลาประมาณ7 วันแล้วก็ไปถ่ายเลยทีนี้มันยังบวมมากๆอยู่แล้วมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกัน get feel ปะหน้าก็เหมือนเดิมอะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะที่ยังมีคางแม่มดอยู่คางเขียวเสวยอะก็รู้สึกใช้ชีวิตกับมันไปก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งยังไม่พอใจถ่ายรูปแล้วก็ยังเป็นก้อนแล้วก็ยาวแล้วก็ยาวอยู่หรือว่าด้วยช่วงแบบว่าตอนนี้แบ็คพิงกำลังมาทุกคนฮิตแบบหน้าละมุนละมุนคางสั้นหรืออะไรเงี้ยเห็นปะความสวยแม่งตามเทรนด์จริงๆเว้ยเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วยังไงก็ต้องไปเอาออกก็เลยแบบไป search หาข้อมูลว่าจะไปเอาออกที่ไหนดีอะไรเงี้ยก็ไปเจอแบบรุ่นพี่ที่แบบเป็นนักทำศัลยกรรมไม่ว่าจะเกาหลีไทยแลนด์ก็คือทำมาหมดแล้วว่าที่ไหนดีที่ไหนนั่นเราก็เลยแบบลองเข้าไปหาคุณหมอแล้วก็การที่เราไปคุยกับคุณหมอเรารู้สึกโอ้โหคนนี้แหละถูกใจแล้วก็พูดแบบมาจากจริงใจจริงๆหมอก็คือแบบพูดเลยว่าจากประสบการณ์ของหมอนะผังผืดมันไม่สามารถหายไปได้เลยอะไรเงี้ยเตือนนะทุกคนจะบอกว่าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเนี่ยมันทำให้ ร่างกายเราผลิตเนื้อเยื่อที่เรียกว่าผังผืดคือถามว่ามันอันตรายไหมมันไม่ได้อันตรายแต่ว่ามันจะไม่ดีกับความสวยของเราเวลาเรายิ้มอะไรเงี้ยผิวเราอะตรงคางมันจะกลายเป็นเหมือนแบบคล้ายๆเปลือกส้มอะทุกคนเพราะว่ามันเกิดมาจากการแบบผังผืดเว้ยเวลาเราเอาสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายทีเนี้ยมันก็จะแบบผลิตเนื้อเยื่อที่มันเรียกว่าผังผืดขึ้นมาอะไรเงี้ยเพื่อต่อต้านทีเนี้ยด้วยความเอาเข้าเอาออกบ่อยๆบ่อยๆอะไรเงี้ยหมอก็บอกว่าหมอไม่สามารถที่จะแบบทำให้เนื้อเยื่อมันหายไปเลย 100% ได้เพราะว่าตอนนี้ตัวยาก็ยาฉีดสลายก็ไม่ได้ทำให้หายได้ 100% แล้วรวมกับใช้เทคนิคการจี้โดยไฟฟ้าในการแบบทำให้เนื้อเยื่อมันหดตัว อีผังผืดมันแบบน้อยลงก็แบบอุ๊ยคุณหมอว้าวมีอะไรอะไฟฟ้าอู้ เราก็แบบด้วยความที่ไม่เคยเจอเทคนิคแบบนี้เนาะเราก็เลยแบบว่าแต่เอาคางออกไปเลยใช่ไหมคะเขาบอกเอาออกเลยแล้วถามว่าจะดีกว่าเดิมไหมดีกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่าเรามีเทคนิคอีจี้ไฟฟ้าซึ่งกูก็ไม่รู้เหมือนกันหรอกกูก็เชื่อเขาไปทีนี้เอาอีกแล้วความเสี่ยงก็มาอีกแล้วค่ะคือก็ตัดสินใจไปเอาออกแล้วเดี๋ยวมีคลิปมาอินเสิร์ตในตอนที่หลังผ่าตัดเสร็จอะ พูดไปอีเจนพูดไปตอนผ่าตัดเสร็จมีคลิปแล้วเดี๋ยวขอกินบะจ่างต่อขอคำนี้ก่อนนะ กินบะจ่าง ดีบะจ่างที่บ้านนะคะไม่ต้องถามว่าบะจ่างอยู่ที่ไหน
นี่ก็เพิ่งทำคางมานะคะสดๆร้อนๆเลยค่ะพูดไม่ค่อยได้เพราะเจ็บแผล ก็ยังมีอาการ บวมอยู่นิดหน่อยนะคะ ตรงกว่าก็บวม อันนี้คือซิลิโคนอันเก่านะคะก็คือเล็กมากบางมากแค่นี้เองค่ะข้อทอง ดูดิถ้าเทียบกับฝ่ามือ เล็กมากบางมากด้วยอันนี้ก็คือเอาออกไปเลยคุณหมอก็ถามว่าทำทำไมก่อนพูดไม่ไหวแล้วเจ็บแผล เดี๋ยวมารีวิวต่อนะคะ
น่าจะดูกันจบไปแล้วเนาะก็คือว่าคางที่เอาออกมาหมอก็ถามว่านี่ทำทำไมหนูมีคางอยู่แล้วแล้วหนูทำทำไมหนูก็งงเหมือนกันค่ะด้วยน่าจะเป็นเทรนด์ในตอนนั้นมั้งคะอะไรเงี้ยหมอก็เข้าใจแหละทีนี้ก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าการทำคางเป็นการทำศัลยกรรมที่ผิดพลาดมากๆเพราะว่ามันอยู่ ด้านล่างสุดของสเกลหน้าคือ1คือมันมีเรื่องแรงโน้มถ่วงเข้ามาเกี่ยวข้อง2มันมีเขาเรียกว่าอะไรอะผังผืดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยดังนั้นเนี่ยไม่แนะนำถ้าจะทำศัลยกรรมคางเนี่ยหรือว่าแบบอยากให้หน้าเรามันดูแบบมันยาวขึ้นอะแนะนำให้ทำด้วยวิธีที่ใช้การตัดกระดูกอะแล้วมาต่อเป็นคางมันชื่อเทคนิคนีโมอะไรสักอย่างลองไป search ดูแล้วกันแต่อยากจะบอกว่ามันดีกว่าตรงที่มันคือกระดูกของเราแล้วก็ตอนที่เพื่อนไปทำอะเพื่อนเจนก็เคยไปทำมาแล้วบอกว่าเฮ้ยมึงเขามีแบบว่าสแกนหน้าแบบ3มิติให้ดูเลยเว้ยว่าแบบว่าสเกลหน้ากูอะมันเท่านี้จมูกเท่านี้คางอะต้องเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยหมอก็ทำให้ก็รู้สึกว่าไปทำแบบนี้ดีกว่าการฉีดฟิลเลอร์เพราะเราก็ไม่แน่ใจว่านั่นเราโดนหลอกหรือเปล่าอาจจะเป็นซิลิโคนเหลวไหม มันไม่คุ้มค่ากับการที่เราจะต้องฉีดสลายอีกบางคนต้องถึงขั้นขูดออกมันไม่คุ้มกันอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเชื่อเจนเหอะเชื่อเจนได้ไหมว่าอย่าทำถ้าทำต้องทำดีๆอย่าทำแบบ 30-40 นาทีแบบเจนมันผิดพลาดเข้าใจไหมเชื่อเจนหรือยังว่าอย่าทำก็ดูเนี่ยดูสิรูปเนี่ยเห็นไหมว่ามันแบบมันโป๊ะมันไม่ดีทุกวันนี้ก็ยังแบบเวลาถ่ายรูปอะก็ต้องตบคางขึ้นหลายคนคือเขาตุ้งคางให้มันยาวลงมาแต่นี่คือตบขึ้นดันขึ้นถูกรูปไม่ต้องถามว่ารูปไหนบ้างถูกรูปใน IG มันเป็นปมเข้าใจปะมันถือว่าเป็นคลิปที่เจนก็มาแชร์ประสบการณ์ตั้งแต่ฟิลเลอร์แล้วก็ทำคางผิดพลาดเพราะว่ามันใหญ่กว่าสเกลหน้าเจนอะไรเงี้ยแล้วก็ต่อมาก็คือไม่สามารถเอาออกได้เลยเฉยๆเพราะว่าเนื่องจากมันจะเป็นโพรงมันก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นอันเล็กอีกแล้วทุกอย่างมันดำเนินแบบด้วยการใช้เวลาทั้งนั้นนะทุกคนมันไม่คุ้มกันเลยอะ แล้วต่อมาก็ถึงถอดได้ get feel ปะก็อันเนี้ยสิ่งที่ปลอมอย่างเดียวก็คือจมูกตอนนี้คือเอาทุกอย่างออกหมดแล้วเอาทุกอย่างออกก็ไม่ได้ทำอะไรนะ เดี๋ยวไว้พูดคลิปหน้าก็ได้อันนี้แค่พูดเรื่องคางก็พอ